นี่เธอ ตาบอดหรือไง ไม่เห็นหรอว่าฉันเดินมาเนี่ย เธอปล่อยให้ฉันชนเธอได้ไง
ฉันมีตาค่ะ แต่ตาฉันไม่ได้อยู่ข้างหลัง แล้วอีกอย่าง คุณเป็นคนเดินมาชนฉันเอง ไม่ใช่ฉันเดินชนคุณ
แล้วไง หรือจะให้ฉันเนี่ย ขอโทษเธอ หลีกไปเลยนะ
โอ๊ย
คนนิ่งรีบอยู่ อารมณ์เสียตั้งแต่เช้าเลยอะเป็นแค่พนักงานกระจอกจะให้ฉันขอโทษอีก
เลขาเชอ เดี๋ยวคุณช่วยเรียกผู้จัดการนุ้ยเข้ามาพบผมที่ห้องหน่อยนะ โอเค คุณไมค์ครับ คุณไมค์มีตรงไหนไม่เข้าใจเนี่ย ถามผมได้เลยนะครับ
บอสเรียกดิฉันมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผม
แล้วนี่ พนักงานใหม่เหรอคะ
ทำไมคุณถึงคิดว่าเขาเป็นพนักงานใหม่ล่ะ
ก็ดิฉันเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่คะ แล้วอีกอย่างเนี่ยพวกที่ไม่รู้จักมารยาทแบบเนี้ย ก็มีแต่พวกพนักงานใหม่หรือไม่ก็คนมาสมัครงานเท่านั้นแหละค่ะ
ไม่ใช่หรอก ที่ผมเรียกคุณมาเนี่ย ผมต้องการรายละเอียดสินค้าทั้งหมดของเมื่อวาน คุณรีบไปสรุปแล้วส่งมาให้ผมภายในวันนี้ด้วย
ภายในวันนี้
ใช่ คุณมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่มีค่ะ
งั้นก็ดี คุณไปทำงานได้ละ
ค่ะ นี่ เธอ ฉันนั่งบื้ออยู่ทำไมรีบลุกสิ
นี่
นี่ยังจะมานั่งอยู่อีก รีบลุกขึ้นมาสิ
เรียกฉันมาเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ บอสเขาเนี่ยก็คงเห็นแล้วแหละว่าเธอเนี่ยมีนิสัยยังไง บอสเขาก็เลย ไม่รับเธอเข้าทำงานอ่ะ
มันก็ดีแล้วนี่ ถ้าฉันได้ทำงานที่นี่นะ ฉันก็คงต้องมีผู้จัดการที่มีนิสัยแย่ๆแบบนี้ ฉันคงอึดอัดแย่เลย
นี่ แกกล้าด่าฉันเหรอ
ก็ยังมีความฉลาดบ้างอยู่นี่ รู้ด้วยว่าคนอื่นว่า
นี่ ขอตบสักทีเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณจะทำอะไรนะ ที่นี่มันบริษัทนะไม่ใช่บ้าน จะทำอะไรหัดมีมารยาทหน่อย
ก็อีนางเนี่ยมันด่าฉันนี่ สมควรแล้วแหละที่มันมีได้งาน <laughs> ความสามารถเนี่ยคงไม่ถึงละสิท่า
นี่คุณนุ้ย ถ้าคุณยังไม่หยุดพูดฉันคงต้องรายงานบอส ฉันว่าคุณเอาเวลาเนี้ยรีบไปทำงานเถอะ บอสเขาต้องการวันนี้นะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณไมค์คะ คุณไมค์จะกลับตอนนี้เลยไหมคะเดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฉันขับรถมาเองไม่รบกวนคุณละค่ะ อ๋อ เดี๋ยวฝากคุณช่วยบอกคุณหลงด้วยนะคะว่าฉันกลับก่อนละ
ค่ะ
คุณนุ้ย ทำไมงานมาถึงได้ผิดพลาดเยอะขนาดนี้ นี่คุณเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ พนักงานเอางานมาให้คุณเนี่ยคุณเคยตรวจบ้างไหมฮะ
ฉันขอโทษนะคะบอสคือ ฉันก็เตือนลูกน้องแล้วนะคะว่าให้เช็คดูให้ดีๆก่อนนะคะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวดิฉันรีบไปเตือนอีกรอบนะคะ
พอไม่ต้อง คุณรีบเอางานเนี้ยไปแก้ซะ คือถ้าคุณยังทำงานผิดพลาดแบบนี้อีกแล้วก็ ผมจะให้คุณมาเนี่ยมาจัดการคุณเอง
ค่ะบอส
งานไม่ได้เรื่อง
ทำงานผิดพลาดแค่นิดเดียวมันจะอะไรกันนักกันหนาวะ แล้วคนชื่อหมายนี่มันเป็นใครอีกวะเนี่ย
คุณไมค์มาแล้วเหรอครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ คุณหลงคะ ผู้จัดการคนนี้คุณหลงเก็บมาเหรอคะ
ทำไมคุณไมค์ถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ
พฤติกรรมดูแย่มากเลยค่ะ ทำงานก็แย่ แถมยังโทษแต่คนอื่นอีก
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมได้บอกเขาไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเขายังทำงานผิดพลาดอีกเนี่ย ผมจะให้คุณไมค์เป็นคนจัดการ
ได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มคุยงานกันเลยนะคะ
ครับ นี่ครับ โครงการบ้านจัดสรรที่ผมเสนอคุณไมค์ไป คุณเชอรี่ คุณช่วยบอกผู้จัดการนุ้ยให้เอาเอกสารที่แก้แล้วเนี่ยมาให้ผมด้วย เรียบร้อยแล้วครับ
บอสคะ ได้แล้วค่ะ เอ๊ะ ทำไมเธอยังมาที่นี่อยู่อีกอะ อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยยังไม่ถอดใจ ก็เลยจะมาสมัครอีกรอบใช่ไหม <laughs> บอสเขาไม่เอาแล้วอะยังจะหน้าด้านมาอีก
คุยกับเจ้านายด้วยน้ำเสียงแบบนี้เนี่ย มันเสียมารยาท คุณไม่รู้หรือไง
เจ้านาย <laughs> นี่เธอโง่หรือเปล่าเนี่ย ฉันคุยกับเธอต่างหากเลยโง่
คุณนุ้ย นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณลืมมารยาทไว้ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ที่ฉันพูดเนี่ย มันก็จริงนี่คะ
มันไม่จริงอะสิ คุณไมค์เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมาสมัครงานเลย คุณเข้าใจไหม
ตอนแรกที่ฉันเรียกคุณมาเนี่ย เพราะว่า ถ้ามีงานผิดพลาดตรงไหนจะได้แก้ไขเลย แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันว่าคนแบบคุณเนี่ยไม่ต้องแก้อะไรแล้วแหละ ฉันจะให้คุณเลือก
ให้ฉันเลือก ให้ฉันเลือกอะไรไม่ทราบจ้ะ
ทางเลือกที่หนึ่ง คุณลาออกเอง ทางเลือกที่สอง ฉันไล่คุณออก
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
ก็สิทธิ์ของการเป็นหุ้นส่วนใหม่ของบริษัทนี้ไงล่ะ
หุ้นส่วนใหม่ บอสคะ ไม่จริงใช่ไหมคะ
จริงครับ คุณเลือกเอาเองแล้วกัน ว่าคุณจะทำยังไง
บอสคะ บอสให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ นะคะบอส คุณไม้คะ คุณไม้คะ คุณไม้ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ ฉันยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลอยู่นะคะ คุณไม้ ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกค่ะ นะคะ คุณไม้ คุณไม้ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
คุณนุ้ย พอเถอะค่ะ ทุกวันที่คุณกลาง รังแกคนที่ด้อยกว่า ทำนิสัยแย่ๆกับคนอื่น คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าคุณจะมีวันนี้ในสักวัน คุณจำมาไว้นะ ที่นี่มันบริษัท เป็นที่ทำงานของบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ไม่ใช่ที่ที่คุณจะทำอะไรก็ได้ แล้วคงไม่มีใครจะมาคอยเฝ้ารอให้โอกาสคุณแก้ตัวในสิ่งที่คุณทำผิดหรอกนะ คุณทำอะไรลงไปเนี่ย ก็รับผลตามนั้น จำมาไว้ด้วย ออกไปได้ละ
คุณขับรถยังไงของคุณเนี่ยทำไมไม่ดูทางเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ คุณเป็นคนขับรถมาเฉี่ยวฉันเองนะคะ
นี่คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณยังไม่รับผิดชอบใช่ไหม
อ๋อ คุณ เป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย
คุณ ขับรถเฉี่ยวชนคนอื่นแบบเนี้ย คุณจะไม่ช่วยประคองเขาขึ้นมาหรอครับ
ฉันไม่ได้เฉี่ยวชนเขานะคะอยู่ดีๆเขาก็ล้มของเขาเองค่ะ
นี่คุณพูดแบบเนี้ยแสดงว่าคุณจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม แต่ถ้าตามกฎหมายแล้วรถยนต์ยังไงก็ผิดนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถชนกันเหรอ
แต่ ฉันไม่ได้ทำอะไรเขาจริงๆนะคะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ได้เฉี่ยวชนเขาแล้วเขาจะล้มได้ไงคุณ คุณดูสิ เขาเจ็บขาจนลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ฟังดูแปลกๆ ผู้ชายสองคนนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
คุณอะ ขับรถมาเบียดผมทางนี้ ผมก็เลยต้องหักหลบรถคุณก็เลยต้องเจ็บตัวแบบนี้นี่ไง โอ้ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขานะ เขาจะได้ไปหาหมอ คุณจะได้ไม่เสียเวลาด้วย
โอ้ คุณจะให้ฉันจ่ายเงินให้เขาได้ยังไงในเมื่อฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนผิด
นี่คุณ เป็นคนยังไงเนี่ย ไม่มีสามัญสำนึกบ้างเลย ผิดแล้วก็ไม่รู้จะขอโทษ แล้วยังมาหาว่าผมเป็นคนผิดอีก คุณเป็นคนแบบไหนเนี่ยฮะ โอ้ย
คุณสองคนจะพูดยังไงฉันไม่สนหรอกนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนผิด ฉันขอตัวค่ะ
เฮ้ยคุณ ถ้าคุณหนีแบบเนี้ย เท่ากับว่าคุณมีความผิดร้ายแรงนะ
โอ้ย
เขาสามารถแจ้งข้อหาชนแล้วหนีได้เลยนะ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ แล้วทำไมคุณถึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ
ก็ผู้หญิงคนนี้สิครับขับรถมาเบียดผมอ่ะ โอ้ย
แล้วนี่ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย
เจ็บตรงขาครับ ลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ย เอ้ย
คุณ รับผิดชอบหน่อยดิ คุณดูดิ ลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเขาแจ้งตำรวจเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
สรุปคือ น้องเป็นคนเฉี่ยวชนเขาเหรอคะ
ฉันไม่ได้เฉี่ยวชนเขานะคะเขาต่างหากที่เป็นคนขับรถมาทางนี้เอง
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณจะหาว่า ผมเป็นคนขับรถเข้าไปให้คุณชนกันเหรอ ผมจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร
คุณ ทำไมคุณพูดเหมือนกับว่าเขาเป็นบ้า เมื่อกี้ผมอยู่ทางนู้น ผมมองเห็นนะว่าคุณนั่นแหละที่ขับรถชนเขาอะ แล้วผมก็เห็นด้วย ว่าคุณขับรถเล่นโทรศัพท์
แล้วถ้าไม่มีใครยอมรับกับเรื่องนี้ จะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ผมเสียเวลาคุณมากๆพอละ เอาแบบนี้ คุณจ่ายค่าเสียหายให้ผม10,000
นี่คุณบ้าหรือเปล่า ฉันไม่ได้ทำอะไรคุณซะหน่อยทำไมฉันต้องให้คุณด้วย
นี่คุณจะปฏิเสธไปถึงไหนอ่ะ คุณเองก็เหมือนกัน คุณเองไม่ได้เจ็บอะไรมากขอเขาตั้ง10,000มันมากเกินไป เอางี้ไหมคุณ คุณให้เขาสัก 5,000 คุณพอใจไหม
5,000 ก็ 5,000 ผมจะได้รีบไปหาหมอ มอไซค์ผมเสียตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ให้ยังไงฉันก็ไม่ให้
นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงพูดจาอะไรถึงได้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแบบนี้เลย
บ้าหรือเปล่าคุณ ผมจะไปรู้จักได้ไง พอดีผมมาจอดรถแถวเนี้ยผมเห็นเหตุการณ์ผมก็เลยเข้ามาดูอ่ะ
แต่ฉันดูเหมือนว่า พวกคุณสองคนจะรู้จักกันดีมากๆเลยนะคะ ที่จริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้โทรแจ้งความแล้วให้ตำรวจเข้ามาดูน่าจะดีกว่าค่ะ ถ้าผู้หญิงคนนี้เขาผิดจริง พวกคุณสองคนจะได้ไม่เสียเปรียบ
ดีเลยครับ แจ้งความไปเลยครับเรื่องมันจะได้จบๆไป ตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่อยากแจ้งความก็เพราะว่าไม่อยากให้น้องเขาเสียประวัติแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้แจ้งความนะครับ ถ้าน้องเป็นฝ่ายผิด เขามีสิทธิ์เรียกร้องเผลอๆได้มากกว่า10,000นะครับ
แล้วน้องมีใบขับขี่ไหม ถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยข้อหาหนักเลยนะ
เออ คือ
ไม่ต้องอ้ำอึ้งแล้วโทรแจ้งความเลยดีกว่า
น้อง เป็นคดีขึ้นมา เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆนะ น้องให้พี่เขาสัก5,000ไหม เรื่องมันจะได้จบ
น้องไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ ถ้าน้องมั่นใจว่าน้องไม่ได้ผิดอะไร ก็โทรเรียกตำรวจมาเลยค่ะ
นี่คุณ จะมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องของผมกับน้องเขาคุณเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะคะ แต่ฉันก็แค่กลัวว่าน้องเขาจะถูกหลอกเอาเงินแบบฟรีๆเข้าใจไหมคะ ฟรีๆ
นี่คุณ กำลังกล่าวหาผมอยู่นะ
ไม่ได้กล่าวหานะคะ เพราะว่าสมัยเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะ ดูไม่ออกเลย ว่าคนไหนดี คนไหนไม่ดี และยิ่งพวกคุณสองคนเนี่ย ดูเหมือนเป็นเพื่อนซีกัน พูดจานะ เข้าขากันสักขนาดนี้ เหมือนนัดกันมายังไงก็ไม่รู้
นี่คุณ ผมก็บอกแล้วไงว่า ผมผ่านมาแล้ว ผมเข้ามาช่วยคุย
แน่ใจนะคะว่าไม่รู้จักกัน
เฮ้ยตัน รอบนี้อย่าให้พลาดนะเว้ย ลูกเมียกูเริ่มบ่นละ ได้เท่าไหร่ก็เอามาก่อน สมัยนี้ อาชีพแบบเราเริ่มหากินยากละ
เฮ้ย มึงก็ทำให้มันเนียนหน่อยดิวะ เวลาร้องอ่ะ ก็ร้องให้มันน่าสงสารหน่อยดิ
ได้ค่ะกำลังไปตอนนี้เลยนะคะ
เฮ้ยตัน มาแล้วมาแล้ว
มา เดี๋ยวกูทำให้มึงดู เฮ้ย คุณ เดินยังไงของคุณเนี่ย ของผมตกเสียหายหมดแล้วเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เอาคุณ ทำไมคุณทำข้าวของเขาเสียหายแบบนี้ล่ะ
คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ คือว่าฉัน
แต่คุณทำของผมเสียหายนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงคะ
ของที่ผมซื้อมาเนี่ย400-500นะ
งั้น เอาแบบนี้ไหมล่ะ คุณก็ชดใช้ให้เขาสัก300สิ คุณโอเคไหม
คือฉันมีเท่านี้อะค่ะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
ไป รีบไปเลยเพื่อน
คนสมัยนี้หากินกันอย่างนี้เหรอเนี่ย พวกคุณสองคนพอคุ้นหน้าคนในคลิปไหม คุ้นไปไหมคะ
กูว่า รีบชิ่งเถอะวะ
ที่เนี่ยมีกล้องวงจรปิด และฉันก็มีพยานหลักฐานครบถ้วน คุณสองคนอย่าคิดที่จะหนีเลย
ไอ้ตาล กูว่า อย่าวิ่งเลยว่ะ กูว่าไม่น่าจะทันลูกปืนว่ะ
ต่อไปถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ให้โทร191นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ
แม่ครับ นี่แม่ทำอะไรครับ
แม่จะกลับไปอยู่บ้านนอกสักพักนะจ๊ะลูก
เออ แม่จะกลับไปอยู่บ้านนอกทำไมครับ แม่อยู่ที่นี่แม่ไม่มีความสุขเหรอครับ
แม่คะ หนูแค่ว่าแม่ไปแค่2-3 คำทำไมแม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะ ก็เมื่อเช้าแม่เอาเสื้อผ้าไปซักรวมกับถุงเท้า เรื่องเนี้ยหนูบอกแม่ไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วนะคะทำไมแม่ไม่เคยจำเลยคะ
แม่
ยังมีอีกนะคะ หนูเคยบอกว่าอาหารที่กินเหลือค้างคืนห้ามเอามากินแม่ก็ไม่ฟัง
พอแล้วละออน พูดให้มันน้อยๆหน่อย แม่ทำอะไรที่ไม่ถูกก็ค่อยๆสอนแม่สิ
แล้วทำไมออนต้องเป็นคนสอนด้วยทำไมไม่ให้พี่ตาลกับพี่สะใภ้เป็นคนสอนล่ะ ออนเป็นผู้หญิงแต่งงานออกเรือนมาแล้ว เอาแม่มาอยู่ด้วยก็ดีแค่ไหนแล้ว อีกอย่างคนเป็นลูกสาวว่าแม่แค่คำสองคำมันจะเป็นอะไรไป ถ้าแม่อยู่ในเมืองแล้วไม่มีความสุขอะแม่ก็กลับไปอยู่บ้านนอกเถอะค่ะ
แม่ครับ ออน นี่ออนทำอะไรของออนเนี่ยถ้าเป็นแม่ของออนนะ
แล้วออนพูดผิดตรงไหน
ใช่ ออนไม่ผิด ผิดที่แม่เอง แม่ไม่ควรลำบากเลี้ยงออนมาจนโต ส่งออนเรียนหนังสือ ให้ออนได้ออกจากบ้านนอกไปอยู่ในเมือง จนออนกลายเป็นคนในเมืองแบบเนี้ย แต่ออนกลับมารังเกียจแม่ ทำไมออนเป็นคนอกตัญญูแบบนี้
แต่ ออนไม่ใช่ลูกคนเดียวของแม่นี่
เรากตัญญูของเรา แล้วออนจะไปสนใจคนอื่นทำไม พี่ชายของออนจะทำอะไรก็เรื่องของเขาสิ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ ไปสิออนยืนนิ่งอะไรเนี่ย
ไปไหนคะ
ก็ไปตามแม่กลับมาสิ
ค่ะ แม่คะ หนูแค่ว่าแม่ไปแค่2-3 คำ ทำไมแม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะ เรื่องเนี้ยหนูบอกแม่ไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วนะคะ ทำไมแม่ไม่เคยจำเลยคะ แล้วทำไมออนต้องเป็นคนสอนด้วย ทำไมไม่ให้พี่ตาลกับพี่สะใภ้เป็นคนสอนล่ะ ออนเป็นผู้หญิงแต่งงานออกเรือนมาแล้ว เอาแม่มาอยู่ด้วย ก็ดีแค่ไหนแล้ว ถ้าแม่อยู่ในเมืองแล้วไม่มีความสุขอะแม่ก็กลับไปอยู่บ้านนอกบ้านนอกค่ะ
ออน พี่เจอแม่แล้ว ออนรีบมาทางนี้เลย ออน
เดียออน ลูกสองคนมาได้ยังไงลูก
แม่ครับ พวกเรามารับแม่กลับบ้านครับ
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวรถแม่ก็มาแล้วลูก รถแม่มา แม่ก็จะกลับบ้านแล้ว
แม่คะ หนูขอโทษค่ะแม่ หนูผิดไปแล้ว ที่หนูพูดจาทำลายจิตใจแม่
แม่ครับ แม่ต้องลำบาก เลี้ยงออนให้เติบโตมาทั้งชีวิตแล้ว ตอนนี้ พวกเราสองคนก็แต่งงานกันแล้วนะครับแม่ มันถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะต้องดูแลแล้วก็ ตอบแทนพระคุณแม่ครับ
ลุกขึ้นเถอะลูก แม่ขอบคุณลูกทั้งสองมากเลยนะ ที่กตัญญูต่อแม่
แม่คะ